คล้ายดังความฝัน คืนวันนั้นช่างเหลือเชื่อ ถักทอเยื่อใย อุ่นไอรักอันชื่นชวน กามเทพเล่นกล บันดาลดล ให้หวนคืนคู่ควรรักมั่นฉันและเธอ เหมือนต้องมนต์ครั้ง ผวังรักกันล้นสวง ติดตามทวงห่วงห่วงใยหัวใจนะเออ ต้องเหินหายห่างไกล ให้เดียวดายเสมอกร่ำครวญละเมอ พร่ำเพ้อกี่ครา เธอคือผู้ใด เธอเป็นของใคร อยู่ที่ไหนข้ามภพมาไกลโอ้ใจปรารถนา ด้วยใจรักมัน อธิษฐานข้ามกาลเวลา ให้ความรักทลายม่านฟ้าข้ามมาพบกัน